ครับวันนี้จะพามาดูระบบกรองน้ำบ่อปลานะครับ เราเห็นน้ำใสๆอย่างเงี้ยก็เพราะว่าผมแก้ระบบกรองใหม่ โดยการ มีทั้งกรองนอกกรองในนะครับ น้องปลาก็สดชื่นแข็งแรง ปราศจากโรค มาดูนะครับ ได้ติดตั้ง skimmer ใหม่นะตอนนี้แบบ เนื่องจากว่าบ่อผมเป็นบ่อขนาดเล็กนะครับก็เลยใช้ skimmer หัวดูด ข้างล่างเนี่ย2ตัว แล้วก็ตัวดูดฝุ่นด้านบนอีก1ตัวนะครับ ส่วนปั๊มน้ำผมก็ใช้แค่ 2,200 ขนาด 2,200 นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวเล็กผมเอาไว้พ่นออกซิเจนนะครับ แล้วก็ ท่อออกซิเจนเนี่ยผมก็ เนี่ยเดินตามเนี้ย ก็เอาไว้เพิ่ม อากาศของน้องให้อีก2ช่องนะครับ ส่วนตัวโน้นก็จะเป็นตัว ที่ดูดจากบ่อแต่ว่าผมก็ทำไส้กรองนะครับอยู่ข้างล่าง นะทีนี้มาดูถังกรอง เนี่ยก็ผมซื้อมาทำเองนะครับ ดูจาก YouTube นี่แหละ แล้วก็มาทำเอง ก็ประหยัดงบประมาณไปได้เยอะไปซื้อที่ร้านก็โหเป็นพันเลยนะอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปซื้อถังมาแล้วก็ เอาพวกนี้มาเจาะนะครับเครื่องมือก็ไม่มีสว่านก็ไม่มีนะครับแต่ผมใช้ เทียนกับไฟลนให้พลาสติกมัน อ่อนๆเสร็จแล้วเราก็เสียบตัวนี้เข้าไปแล้วก็เอากาว ยางมาใส่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องระบายน้ำผมทำระบายลงไปตรงนี้เผื่อเวลา น้ำมันล้นออกมาตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยระบายออกมาตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำเข้าก็จะเข้าทางนี้ ก็จะมีปั๊มดูดอยู่ตรงนี้นะครับต่อกับ skimmer เพื่อดูดขี้ปลาขี้ปลาก็จะเข้าถัง พอเข้าถังแล้วมันก็จะกรองผ่านการกรองนะนี่คือวิธีการกรองผมนะครับผมก็วางตะกร้าไว้ข้างใน ให้มันเป็นช่องว่าง เสร็จแล้วก็เอาหินภูเขาไฟใส่นะครับ จากนั้นก็เอา ใยกรองตัวนี้นะมาวางทับนะครับแล้วก็เราก็เอาอิฐมากดทับไว้ เพื่อไม่ให้มันฟูขึ้นน้ำก็จะล้นออกมาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อ <coughs> ระบายหลักนะครับ ตรงนี้ น้ำก็จะออกแต่ว่าเราก็ติดตรงนี้เอาไว้เพื่อเราสามารถปรับ ปริมาณการปล่อยน้ำได้แต่ผมปล่อยเอาไว้เบาๆนะครับ ทีนี้ถ้าแรงๆเนี่ยก็จะเกิดออกซิเจนเยอะเพราะว่าผมทำเป็น ออกซิเจนเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นกรองขนาดเล็กที่เราสามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็ เอาไว้พ่นออกซิเจนนะ ตัวนี้เป็นปั๊มเล็กนะครับ ออกซิเจนเยอะพอสมควร ท่านดูได้นะครับโอ้โห เป็นฟองเป็นฟองเลย ไม่ต้องห่วงว่าน้องปลาจะไม่มีออกซิเจนเพียงพอนะครับ อันนี้ก็พามาชมการ ทำระบบกรองน้ำกรองขี้ปลานะครับ ก็ ดีนะผมว่าดีมากไม่จำเป็นต้องทำ2ถัง3ถังนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้เครื่องขนาดนี้แล้วก็บ่อขนาดนี้ เราใช้แบบถังเดียวก็ได้นะครับก็อาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์เราค่อยมาเปลี่ยน หรือค่อยมาล้างนะครับล้างไส้กรองครั้งหนึ่งก็ ยังสะอาดอยู่นะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังมีอะไรดีๆก็แบ่งปันกันสำหรับ ท่านที่สนใจที่อยากจะหากิจกรรมหรืออดิเรกทำเล่นๆนะครับ เอาไว้ดูน้องปลา สวยๆผ่อนคลาย นะบางท่านก็ทำงานหนัก ทำวิจัยเยอะบางท่านก็ สอนหนักสอนเยอะนะบางท่านก็ยังมีงานอื่นๆอีกนะครับ ก็เวลามานั่งดูปลาแล้วเนี่ยก็โอ้โหสบาย หรือบางท่านก็ทำธุรกิจก็คือ คู่ธุรกิจด้วยกันบ้างก็มีการกระทบกระทั่งกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับแต่ว่า เราอย่าลืมว่าเรายังมีเพื่อนร่วมโลกเราอยู่เยอะนะที่จะคอยอะไรเขาเรียกว่าให้เราได้ผ่อนคลายได้นะครับเช่นน้องปลาเนี่ยเห็นไหมผมก็มานั่งดูเขาตอนเช้าๆจิบกาแฟไปด้วยให้อาหารปลาไปด้วย ก็นั่งดู เรียนรู้ชีวิตเขานะครับ อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆของผมนะครับท่านไหนที่มีพื้นที่พอที่จะ เลี้ยงไว้ดูก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้แต่ของผมพื้นที่มันเล็กไงผมก็เลยทำแค่นี้นะครับบ่อขนาด กว้าง30กว่าเซนลึกก็ประมาณ1ฟุตนะครับไม่ได้ลึกมาก ครับ ก็เจอกันในครั้งต่อไปมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่ฟังนะครับสวัสดีครับ